I got my peaches out in Georgia.
หางตาเนี่ยค่ะที่ตกเนี่ยค่ะอยากให้มัน
ดึงขึ้น
ดึงขึ้นแล้วมันริ้วรอยมันเห็นชัดมาก
วันนี้เราจะลงแผลของคนไข้ถ้าเราสังเกตนะคะชั้นตามันสูงขึ้นมาตรงนี้ตึ๊กตึ๊กตึ๊กแล้วมันหักลงตั้งแต่ตรงนี้ ก็คือมันตกตั้งแต่ตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องการดึงตั้งแต่ตรงนี้จะลงแผลตั้งแต่ตรงนี้ แผลค่ะจะซ่อนอยู่ชิดคิ้วที่คนไข้กันมาเลยนะคะ มันก็จะเห็นเป็นแบบธรรมชาติของเดิมนี่แหละ ข้างล่างกังวลตรงไหนคะ
ข้างล่างมันจะเป็นถุงใต้ตาแล้วมันจะเป็นเส้นอย่างนี้เลยค่ะแก่เกินแบบมันดูโทรมดูป่วยดูแก่เลยอะชื่อนกค่ะอายุ
เป็นร่อง
49 ปีมาจากจังหวัดชลบุรีค่ะแก้หางตาตกแล้วก็ตัดถุงใต้ตาเติมไขมันไม่เคยทำศัลยกรรมเลยแล้วก็มาทำ3อย่างพร้อมกันเลยอย่างเงี้ยคือว่าตัดสินใจทำแล้วคืออยากทำทีเดียวเลยอ่ะให้เข้าที่ทีเดียวอย่างเงี้ยผลออกมาก็พอใจค่ะหน้าเต็มขึ้นชอบตรงใต้ตาเนี่ยค่ะมันดูเต็มขึ้นมันไม่มีถุงใต้ตาแล้วเรามั่นใจมากขึ้นเป็นธรรมชาติมากค่ะพี่สาวแฟนเขาก็บอกว่าดูดีขึ้นจากหน้าแบบที่โทรมอะไรเงี้ยมันก็ดูดีขึ้นนะคะมันดูไม่โทรมคุ้มมากคุณหมอทำเก่งอ่ะ